กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมนะยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมนะวันนี้อยู่กับสายฟรีฟูลทีมครับสายฟรีฟูลทีม EP นี้ครับผมนะ EP ที่ 12ทุกคนครับแล้วก็คลิปที่แล้วเนี่ยเรามีการตั้งรับทางด้านของราโกอาสปาร์หรือว่ายาโกอาสปาร์ไปทุกคนครับได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับโหเก่งมากคุณผู้ชม นะครับตัวเล็กๆแบบผิวๆหน่อยปั่นคมๆครับ เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วค่อนข้างชอบนะปั่นซ้ายนี่คือแบบเป็นหายเหมือนกันทุกคนนะสำหรับตัวนี้ครับ stat ลงทีมคร่าวๆเนี่ยประมาณนี้เลยทุกคนครับถือว่าสวยสดงดงามนะสมกับ 200,000 ที่เสียไปผมรู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็ผมนะเรามีตังเริ่มต้นอยู่ประมาณ10,000เพราะฉะนั้นคลิปนี้คุณผู้ชมครับอาจจะแบบไม่ได้เสริมเพิ่มเติมเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราเสริมไปแล้วนะครับแล้วก็ประกอบกับตอนนี้ทุกคนครับผมกำลังมีแผนเปลี่ยนแผงหลังทุกคนครับอย่างเช่นตัวโจโกเมสเนี่ย นะครับถามว่าราคาแรงไหมต้องบอกว่าเกือบ 300,000 ทุกคนครับแต่คุณผู้ชมดู stat นะครับแค่วิ่งเร็วหม่งบอลดีที่เหลือนี่คือเรียกได้ว่าไม่เอาทรงนู่นนะสำหรับโจโกเมสคือมันเป็นตัวลด FP แบบลด FP จริงๆนู่นครับเล่นไม่เก่งเลยอ่ะทุกคนนะสำหรับโจโกเมสนะครับอาจจะต้องมีการขายสักหน่อยครับส่วนฟานไดเนี่ยยังถือว่ากัดฟันเล่นไปต่อได้ครับแต่ก็อาจจะยังไม่ได้เยอะยังไม่ได้เวอร์อะไรนะครับผมนะแต่ผมถือว่าพอเล่นได้แต่โจโกเมสคือไม่ไหวทุกคนครับแล้วก็รวมถึงไอ้พวกแบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนครับที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวแพ็กต่อไปทุกคนครับ FP ของเราเนี่ยจะเพิ่มเป็น 265 ซึ่งถ้าเกิดว่าเรายังกัดฟันใช้ทางด้านของเคเลเฮอร์ไปเนี่ยนะครับ FP เราจะเพิ่มมาเป็น 10 นะครับผมนะ10เนี่ยผมคิดว่ายัดกองหลังได้แบบตัวหนึ่งแบบสบายๆนะครับอย่างเช่นผมอาจจะเปลี่ยนเป็นฟานได PTS ครับผมนะ FP ที่เหลืออาจจะมายัดเป็นโกนาเต้อะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะเก่งนะครับแล้วก็ตัวที่ผม mark ไว้ก็ผมจะเป็นทางด้านของฟานได PCU นะครับ stat ถือว่าค่อนข้างสวยนะแต่ SP เนี่ยค่อนข้างหนักตัวนี้เสริมได้ครับแต่อาจจะต้องรอ FP อัปเดตก่อนครับ stat สวยมาก นะครับถ้าเกิดว่าไปเทียบกับปี อย่างบวก8ปีนี้อะคุณผู้ชม นะครับเดี๋ยวเทียบให้ดูเลยด้วยครับด้วยความที่มันเริ่มเยอะนะครับ129กับ128นะครับปีนี้ราคาประมาณสัก 5-6 แสนครับแต่ฟานได้ปีนี้คุณผู้ชม7 แสนแล้วมันเป็นปีเก่าแล้วด้วยนะครับส่วนโกนาเต้เนี่ยผมมองไว้เป็นปีนี้ครับตอนแรกผมว่าจะเอามาลด FP เป็นปีนี้ นะปีนี้เนี่ยเพิ่งซื้อขายไปประมาณ 6 แสนโอ้โหแต่แบบราคาแบบเวอร์มาก นะครับเช่นเดียวกับโกนาเต้ครับผมนะปีนี้ด้วยความที่มันเป็นบวก8ครับแต่ปีเก่าแล้วครับคุณผู้ชม stat เนี่ยโอ้โหต่างกันเยอะอ่ะคุณผู้ชมดูฮะนี่คือบวก8 boost เต็ม นะครับสู้ทางด้านของ 24 TS ไม่ได้เพราะฉะนั้นครับผมนะถ้าเกิดว่ามันมีการอัปเดต FP เนี่ยผมอาจจะขยับเปลี่ยนปีครับแล้วก็อย่างที่บอกครับผมนะคลิปนี้ด้วยความที่เก็บตังค์อย่างเดียวนะครับอาจจะไม่ได้เสริมครับเพราะฉะนั้นการ์ดเอ้ยมีการ์ดบวก8เดี๋ยวพาไปดูครับผมนะว่าเป็นบวก8ปีอะไรนะครับทุกคนครับ มาดูครับสำหรับ ID ทีม 300x Liverpool ของเราคุณผู้ชมครับอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแบบแผงหลังเปลี่ยนเกมรับซะหน่อยด้วยครับสำหรับ ID นี้นะตอนนี้ผมไต่ rank อยู่กำลังจะขึ้น Challenger แล้วหลักๆผมจะไต่ขึ้นแค่ Challenger เท่านั้นนะครับมาเปิดตังกันเลยครับผมนะตอนนี้มี 13,000 ครับอย่างที่บอกครับผม Let's go ไปเลยครับ มาดูครับว่าเบ็ดเสร็จได้เท่าไหร่ครับหลักๆต้องเก็บตังค์นะตัวแรกที่ผมมองไว้น่าจะเป็นโกนาเต้ว่ะ ผมรู้สึกว่าโกนาเต้น่าจะคุ้มอยู่นะครับ อ่ะไปครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ขึ้นไปเป็น 50,000 60,000 90,000 100,000 เอาสิครับคุณผู้ชม เบ็ดเสร็จได้มา 160,000 ครับ เฮ้ยเช็ดเข้ผมออนมาน่าจะประมาณกี่วันแล้วผมจำไม่ได้อะ น่าจะแบบ10วัน up อะนะครับคิดว่าน่าจะ10วัน up คุณผู้ชมครับอ่ะเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับได้มา 170,000 M นะครับส่วนการ์ดเนี่ยจะเป็นการ์ดลุ้นบวก8รุ่นครับไม่ใช่การันตีนะฮะใบนี้ครับใบนี้ครับน่าจะจากกิจกรรมตัวล่าสุดนี้กิจนี้คุณผู้ชมครับผมนะผมเพิ่งรับมาสดๆร้อนๆครับนี่เลยทุกคนครับใบนี้นะฮะตัวไม่ฟาวผมกด Manager ทิ้งไว้ก็ครบแล้วครับส่วนเหรียญเนี่ยโทเค็น19โทเค็นเนี่ยผมอาจจะลองมาวัดใจกับ ID นี้หน่อยทุกคนครับเดี๋ยวผมขอไปเปิด ID หลักก่อนทุกคนครับถ้าเกิดว่า ID หลักเกลือเนี่ยอาจจะมาเอา 10,000 M อะไรเงี้ยอาจจะมาเก็บไอ้พวกตังค์หรือแม้แต่ SVP ครับแล้วก็ที่มันเป็นประเด็นอยู่ครับมีคุณผู้ชมมาคอมเมนต์นะครับ ID สายฟรีเราว่าเฮ้ยไปแอบเติมหรือเปล่าเป็นไปไม่ได้ครับที่แบบสายฟรีจะแบบมี SVP เยอะขนาดนี้แอบเติมแน่ๆใช่ไหมมาดูครับ FC Member ผมจะเปิดให้คุณผู้ชมดูทุก ID นะครับทีมฟรีครับผมนะซีซั่นที่2ครับผมนะในไตรมาส3เดือนครับ clean clean ครับ ไม่เติมแม้แต่บาทเดียวนั่นคือคอนเซปต์เรา นะครับนี่ครับ clean clean ครับผมนะเดี๋ยวไปรอดูไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับที่เหลือเนี่ยถือว่า clean หมดเลยนะครับแม่ผมมัวแต่พาไปดูกิจกรรมสายฟรีครับลืมเล่นกิจกรรมนี้เฉยขออภัยคุณผู้ชมถ้าอย่างเงี้ยเราจะได้ตังค์เพิ่มด้วยครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปเปิดตังค์เพิ่มผมคิดว่าน่าจะได้สักประมาณแหมถึงประมาณ180,000ไม่แน่ใจครับคุณผู้ชมครับ แต่หลักๆคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะเก็บตังค์อะนะผมมาอยากได้ไอ้ตัวโกนาเต้มากครับแต่อาจจะตั้งรับแบบ 400,000 500,000 อะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้ซื้อสูง นะครับสำหรับโกนาเต้ TS stat สวยมากครับ ส่วนฟานได CU ก็ถือว่าน่าสนใจนะแต่ฟานไดเนี่ยอาจจะต้องรอแบบ FP มันเพิ่มก่อนนะครับถึงจะซื้อได้อ่ะโอเคทุกคนครับได้ตังค์มาเพิ่มอีกเล็กน้อยครับรับมาครับสำหรับไอ้พวกการ์ดครับรับมาครับสำหรับแต้ม CP เอามาครับผม150ใบครับผมนะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบซีรีส์ทำทีมแบบนี้ซีรีส์สายฟรีแบบนี้ผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยนะครับนี่คือเปิดให้ดูแล้วนะอันนี้คือ clean clean นะครับพวกแล้วผมนะอย่างที่ผมบอกครับเราจะไม่เติมแม้แต่บาทเดียวครับสำหรับ ID สายฟรีครับ150ชิ้นคุณผู้ชม ไม่ไฟครับเป็น UT บวก1ครับผมนะคาริมเบนเซม่าครับ ไม่ต้องคาดหวังนะคุณผู้ชม แต่ถามว่าคาดหวังกับบวก8ได้ไหมก็เดี๋ยวไปดูครับคุณผู้ชมครับว่า rate ออกยังไงครับอุ้ยแต่หลักพันเยอะอยู่นะคุณผู้ชมครับดูฮะ1 2 3 4 5 6 7นะครับ8 9 10 11แล้วก็12เดี๋ยวขออนุญาตมาขายก่อนนะเพราะว่าไอ้การ์ดเก่าผมยังขายไม่หมดนะครับไอ้ช่องมันก็เลยแบบน่าจะเยอะแต่ผมเทต่ำก็ได้ทุกคนครับเซตเมื่อกี้ที่เปิดไปนะครับ มา เท่าไหร่ครับทุกคนครับได้มา 39,000โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชมสายฟรีครับขอแค่มี SVP แต่อย่างที่ผมบอกไปนะ ID ตัวเนี้ย ID ลิเวอร์พูลเนี่ยกับ ID ตัวเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยครับมันมี SVP อยู่แล้วประมาณ2เดือนนะครับมันก็เลยทำง่ายครับใครที่แบบอยากได้ความท้าทายครับผมนะเดี๋ยวไปรอดูฮะสำหรับตัว AC มิลานตัวนั้นน่ะนะครับเพิ่งสมัคร SVP ไม่มีเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเทพยังไงนะครับจะมีการ์ดจากคลับใครไม่มีขับไปเข้าซะนะครับขับผมก็ว่างอยู่ทุกคนครับแล้วก็จะมีการ์ดลุ้นบวก8ใบนี้ครับผมนะจากกิจกรรมสายฟรี20ใบครับผมนะมาดูมูลค่าครับได้เท่าไหร่คุณผู้ชมมาดูครับ ใครบอกสายฟรีเกมนี้อยู่ไม่รอด เตรียมตัวครับคุณผู้ชมครับ เราจะร่ำรวยกันครับสายฟรีไฟไม่ไฟ นั่นแหละครับผมคุณผู้ชมครับ FA สเปน เซนเตอร์แบ็กสเปนโอ้นึกไม่ออกเลยมาก่อนครับ อีริกาเซีย 20,000 ก็ได้แหละโอ้โหแล้ววารานบวก7ไม่แย่คุณผู้ชมครับ แม่แต่116ถ้าเป็นตัวอื่นอาจจะได้แบบแรงกว่านี้นิดนึงนะครับ ใบนี้จากกิจกรรมสายฟรีอีริกราเซียครับ วารานอ๋อมันเป็น 5-7 วารานอีก 19,000 ครับคุณผู้ชม ไอตัวนี้ 9,000 ครับโฮแกนครับ โมดิต 4,000 นะประมาณนี้ครับ 20,000 30,000 40,000 นู่นครับผมกลมๆให้ประมาณ 50,000 นะครับอาจจะมากกว่านั้นนะแต่ผมถือว่าผมกลมๆให้ครับไปขับ113ไม่ได้จริงนะ10,000 M ผมว่าออกนะอ่ะเดี๋ยวผมมากดให้ดูครับเซตนี้ทั้งเซตเมื่อกี้ด้วยนะผมนะขายได้ประมาณเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมโยนต่ำนะทุกคนครับ 55,000 เซตเมื่อกี้20ใบด้วยนะผมนะ 55,000 ใครบอกสายฟรีอยู่ไม่รอดนะครับคุณผู้ชมแล้วดูครับอีริกาเซียเนี่ยมีคนรับสูงด้วย นะครับผมโยนสูงได้เลยครับนี่เลยครับ อ่ะที่เหลือเดี๋ยวเรามาขายกันครับผมราเฟวารานเหรอ วารานผมว่า 20,000 น่าจะได้อยู่ครับเผื่อแบบเอาไปขึ้นแบบบวก8อะไรเงี้ย นะเพราะว่า stat เจ้าตัวไม่ได้เยอะครับเหมาะแก่การตีบวกมากๆนะครับ อ่ะแล้วก็ไอเนี้ยผมขาย10,000ผมว่าออกนะ เฮ้ยหรือว่าเราเอาวารานมาหวดเองไหมเรามีการแตกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชม ราเฟวารานอ่ะเดี๋ยวรับตังค์มาก่อนแล้วกันครับ 20,000 ผมเอา 10% นะครับที่เหลือเดี๋ยวเรารับมาเลยครับคุณผู้ชมครับ ถ้ามีการแตกเดี๋ยวลองขึ้นได้ครับผมว่าไม่แย่นะตอนนี้ตังค์ 200,000 แล้วครับสำหรับ ID นี้ครับมัน109อ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปเช็คก่อนว่ามีการแตกหรือเปล่าไปเช็คดูแล้วครับการแตกไม่มีผมไม่เสี่ยงทุกคนครับเพราะว่านี่คือสายฟรีนะถ้ามีการแตกมันพอเสี่ยงอยู่นะครับอ่ะที่เหลือเดี๋ยวผมโยนครับคุณผู้ชม ประมาณนี้นู่นครับคลิปนี้ก็ได้ตังค์มาเพิ่มอีก 200,000 200,000 เฮ้ย work อยู่นะ นะครับทุกคนครับผมนะไม่ถึงน่าจะไม่ถึง14วันน่ะ แต่ได้มา 200,000 M อ่ะเพราะตอนแรกเรามี 13,000 เนาะโอ้เอาเรื่องครับแล้วนี่คือยังขายนักเตะไม่หมด นะถ้าวารานขายออกไอ้พวกนี้ขายออกเนี่ยมีลุ้นราวๆ 25 เหมือนกันครับสำหรับคลิปนี้คุณผู้ชมครับหรือว่าเราเอาโกเมสมาขายเลยไหมทุกคนถ้าโกเมสมาขายผมว่าได้ลุ้นตั้งรับอยู่นะเดี๋ยวขอไปดู FP โกเมสก่อนนู่นครับตัวนี้มัน26ใช่ไหมครับ อ่ะ26ครับสำหรับอิโบฮิมาโกนาเต้ครับผมโกเมสเนี่ย10เท่าไหร่อ่ะโกเมส19ครับ19บวก5 24โอ้โห FP ไม่พอ2ครับ FP ไม่พอ2ครับนอกจากว่าเราจะเปลี่ยนตัวเนี้ย ฟานได นะครับถ้าเอามาแทนเนี่ยผมว่าลงได้เลยครับสำหรับอิโบฮิมาโกนาเต้แต่ตังก็จะไม่พอครับที่ผมพูดเพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าขายได้อะไรเงี้ยตังมันจะพอดีครับแต่ FP เหมือนจะไม่พองั้นคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับผมนะผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วครับผมนะคุณผู้ชมอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับอยากจะเสริมอยากจะเพิ่มอยากจะเติมแนะนำอะไรคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์ได้หมดเลยครับอยากให้เปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวนี้ดีกว่านั่นนู่นนี่ครับผมนะแสดงความคิดเห็นมาได้เลยครับคุณผู้ชมครับผมเปิดรับคุณผู้ชมเนี่ยทุกคอมเมนต์นะครับคลิปนี้เราลาไปด้วยไฮไลท์การขึ้น Challenger แล้วกันครับเดี๋ยวผมกดให้ขึ้น Challenger ก่อนนะครับงั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับผมนะถ้าเกิดว่าชอบใจครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะครับคุณผู้ชมครับผมไปแล้วสวัสดีครับ